ในแต่ละวันตอนนี้ หลายคนก็อาจจะได้ทำมานาน เป็นเดือนแล้วหลายเดือนแล้วนะ แต่ก็ยังเจอกันไม่ได้ กับการที่เราได้ใช้มา การเราฝึกเข้ามา รูปนามนี้เนี่ย เขาก็ เป็นรูปนามที่ฝึกได้ไงใช่ไหมมันก็ฝึกได้ถึงนิพพาน ใช่ไหมนิพพานคือถึงความที่สุดแห่งทุกข์นั่น แต่ที่เราฝึกฝนเข้ามาเนี่ยเราฝึกฝนเข้ามา ด้วยอวิชชานั้นมันก็เป็นแบบทุกวันนี้แบบนี้แหละแต่ตอนนี้เรากำลัง แก้ไขใหม่ เรากำลังมาทำกระบวนการใหม่ ให้เขาเข้าใจให้รูปนาม เขาเข้าใจตัวเขาเอง ว่าเขามาจากตรงไหนเขาเป็นใคร แล้วก็ ให้ เขาเข้าใจว่า การเจ็บป่วยต่างๆที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ อาการที่ มันมีสภาวะความที่ไม่สมดุล ทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันเกิดจากอะไร อวิชชามันทำงานแบบไหน ที่มาสเตอร์เน้นที่สุดก็คือเรื่องของ การลดอัตตาลดตัวตน ก็เราลดตัวตนที่มันจนที่มันเจ๊งที่มัน ผิดหวังที่มัน ที่มันไม่ดีทั้งหมดอะที่มันเจ็บป่วยนี่แหละลดอัตตาไปซะ แล้วพอว่างแล้วนะทุกคนจะไปเจออัตตาตัวตนใหม่ ที่เป็นตัวตนจริงๆของเราเป็นตัวตนที่มั่งคั่งเป็นตัวตนที่มันสำเร็จ ในทุกเรื่อง มันยิ่งใหญ่นะมันยิ่งใหญ่ นะก็ฝากไว้แค่นี้นะ ก็มันไม่รู้จะพูดอะไรคิดว่าหลายๆคนก็เข้าใจนะ
เรื่องนี้ดีเจ้าค่ะ
โดยเฉพาะคุณแตมนี่ก็
ค่ะเรื่องนี้ดีเจ้าค่ะ
โดยเฉพาะคุณแตมเนี่ยก็ เข้าใจแล้วก็ขยายให้ได้มากที่สุดนะ
เจ้าค่ะ
เพราะว่า เรา งานเนาะเป็นแม่งานถือว่าเป็นงาน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถ้าคนโบราณเรียกแม่งาน